สวัสดีค่ะเด็กๆ มารยาทในการรับประทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมบุคลิกของเราเลยนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง ก่อนรับประทานอาหาร เราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนั่นเองค่ะ สอง นั่งตัวตรง เรียบร้อย และไม่ควรนั่งเท้าศอกค่ะ ถ้านั่งกับพื้นก็ควรนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะคะ สาม ถ้ามีผู้ใหญ่นั่งรับประทานอาหารกับเราด้วยแล้วล่ะก็ เราควรให้ผู้ใหญ่เริ่มรับประทานอาหารก่อนค่ะ เราจึงจะรับประทานได้นะคะ เป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ สี่ ใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เป็นส่วนตัว เช่น ช้อน ส้อม จาน แก้วน้ำค่ะ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรใช้ร่วมกันนะคะเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรค และเป็นการรับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะด้วยล่ะค่ะ และนอกจากนั้นเด็กๆจะต้องจับช้อนส้อมให้ถูกต้องด้วยนะคะ วิธีการจับ <laughs> ง่ายนิดเดียวล่ะค่ะ มือขวาจับช้อน ตักอาหารใส่ปาก ส่วนมือซ้าย จับช้อนส้อมค่ะ สำหรับช่วยตักอาหารใส่ช้อนให้พอดีคำค่ะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ห้า ใช้ช้อนกลางตักอาหารที่เป็นอาหารส่วนกลางค่ะ หก ไม่ใช้มือหยิบอาหารที่ผู้อื่นจะรับประทาน หรืออาหารส่วนกลางนะคะ เจ็ด หากตักอาหารไม่ถึง ไม่ควรยืนหรือเอื้อมตักเองนะคะ เพราะจะทำให้ดูแล้วไม่สวยงามค่ะ ไม่สุภาพด้วย ควรขอร้องให้ผู้อื่นตักให้นะคะ แปด ควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง ตักอาหารให้พอดีคำ ไม่รับประทานมูมมาม ไม่ทำเลอะเทอะ และไม่เล่นขณะรับประทานอาหารนะคะ เก้า หากมีน้ำซุปหรือน้ำแกง ให้ เก้า หากมีน้ำซุปหรือน้ำแกง ให้ซดจากด้านข้างของช้อน และไม่ทำให้มีเสียงดังด้วยล่ะค่ะ สิบ เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้ว ให้รวบช้อนส้อมเข้าหากันให้เรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้ล่ะค่ะ มารยาทที่ดีในการรับประทานอาหาร เด็กๆน่าจะทำกันได้นะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวล่ะค่ะ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ